สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าวันอาทิตย์ช่วงค่ำๆนะครับ วันก่อนเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าประมาณใกล้ๆสองทุ่มนี่แหละครับเราขึ้นคลิปแจ้งเตือนพี่น้องที่ มีบัญชีธนาคารธกสหรือเป็นลูกค้าธกสว่า ช่วง สี่ถึงห้า ทุ่ม เขาจะปิดปรับปรุงชั่วคราวจะทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้ ก็ บอกรายละเอียดกับท่านผู้ชมไปว่าสำหรับใครที่มีไลน์ ที่เป็นเพื่อนทางไลน์กับ ธกส บี เอ ซี เสร็จแล้ว ใครที่เป็นเพื่อนทางไลน์กับธกส บี เอ ซี นี่ จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของทางธนาคารธกสโน่นนี่นั่นแจ้งเตือนข่าวมาเป็นประจำ ก็มีท่านผู้ชมอยากจะ สมัครเป็นเพื่อน บี เอ ซี กับทางไลน์นะครับธกส และ บางคนก็อยากจะ สมัครรับแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกผ่าน ไลน์ บี เอ ซี Family ของธนาคารธกส ซึ่งคลิปนี้คลิปเกี่ยวกับการสมัคร การเป็นเพื่อนกับ ไลน์ บี เอ ซี Connect บี เอ ซี Family นะครับ แล้วก็การสมัคร รับแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน ไลน์ นี้นะครับเราเคยทำคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนนนะครับ ทีนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะ ดูคลิปนั้นวิธีมันมีหลายวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็กดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดเลือกทั้งหมดนะครับกดติดตามช่องปอนด์ บ้านยูทูป อันที่สองพอเวลาเรา แชร์ใหม่เรา คลิปมันมีอยู่แล้วในช่องครับแต่ว่าเราจะแชร์ใหม่ทางชุมชนถ้าท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านก็จะเห็นนะครับ แต่ว่าท่านต้องกดติดตามก่อนแล้วพอเราไปแชร์ทีหลังสักประมาณสองทุ่มเราจึงจะแชร์เนี่ยกดติดตามไว้ตอนนี้สักประมาณสองทุ่มเราจึงจะแชร์ก็จะเห็นสำหรับใครที่กดติดตามอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรก็จะเห็นเองเวลาเราแชร์อีกนะครับ ส่วน อีกวิธีหนึ่งก็จะแนบลิงก์ไว้ที่ คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปคลิปที่ขึ้นไว้หลายปีแล้ว เอ่อเมื่อปีที่แล้วนะครับไม่ใช่หลายปีคลิปที่ขึ้นไว้เมื่อปีที่แล้ว กดเข้าไปดูครับว่าทำอย่างไรก็จะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกของคลิปนี้และคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ ลิงก์ลิงก์วิธีสมัคร รับแจ้งเงินเข้าออกผ่าน ไลน์ ธกส บี เอ ซี Family นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ